ตัวนี้คือมันเหลืองตีนเต่านะครับ ท่านผู้ชม เหลืองตีนเต่า นะครับพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งนะครับมัน ได้ สี่เดือนนะครับสี่เดือนแล้วนะครับ เราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งที่เล็กเราก็ตัดนะครับเก็บไว้กิ่งสองกิ่งนี้ ที่ฉีด พ่นด้วย น้ำหมักมูลสุกรนะครับ นี่ใบมันเยอะแล้วก็ตัดนะครับท่านผู้ชม ลำใหญ่ๆแบบนี้หัวจะเป็นอย่างไรนะครับ อยากดูหัวไหมท่านผู้ชม แต่ยาวแน่นอนนะครับ เรื่องยาวนี้แน่นอนนะครับ นี่มีรอยแยกรอยแตกนะครับ นี่นะครับ มาดู จะมีไหม มีหัวให้เราไหม ตัวนี้คือเจ้าตำรับหัวยาวใหญ่ดกนะครับ สำหรับ เหลืองตีนเต่านะครับนี่เห็นแล้วนะครับหัว นี่ครับ นี่ ก็โตพอสมควรนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม นี่นะครับ ที่เราฉีดนะครับฉีดน้ำหมัก ตัวนี้นะครับน้ำหมักมูลสุกรนี้นะครับหัวจะใหญ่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 มาแล้วก็จะเป็นเส้นนะครับจะเป็นเส้นออกไป นะครับ จะเป็นปกติเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับทุกสายพันธุ์นะครับ จะเป็นแบบนี้ หัวใหญ่มาประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับห้าสิบเซนติเมตรเขาก็จะเป็นเส้นออกมาแล้วก็จะมา เป็นหัวอีกนะครับท่านผู้ชมจะหัวมาโตอีกนะครับ ซึ่งจะเป็นปกติเลยนะครับสำหรับ การฉีดพ่นน้ำหมักมูลสุกรนะครับ ดูนะครับจริงไหม นี่พิสูจน์นะครับพิสูจน์เลยนะครับ นี่ นี่ จริงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมจะเป็นเส้นแล้วเขาก็จะมาโตนะครับนี่ จะมาโตแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็น รีบลงนะครับรีบลงแล้วก็จะโต อีกไปเรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่หัวเขาจะไป ไปได้นะครับก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม หรือจะแตกเป็นกิ่งเป็นแขนงนะครับนี่ แตกรากออกแบบนี้แล้วก็จะเป็นหัวนะครับจะโตเป็นหัวนะครับ ตัวนี้นะนะครับ นี่ความยาวนะครับ ยาวมากนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ คือพิสูจน์ให้ท่านผู้ชม ได้เห็นเลยนะครับ ว่า ยาวจริงๆนะครับ ทั้งมีหัว นะครับ กับ ฉีดน้ำหมักมูลสุกรนะครับคือของดี ที่บอกต่อราคาถูกนะครับ พิสูจน์ให้ท่านเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ หัวเป็นสองชั้นด้วยนะครับท่านผู้ชม หัวก็โตนะครับ หัวโตเป็นสองชั้นนะครับ นี่คือสุดยอดนะครับ มาดูอีกนะครับ มา จะดูตัวไหน มาพิสูจน์ดูตัวนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่รากเขานะครับ รากเขาจะขึ้นมาหาหากินปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมนี่ คือรากมันสำปะหลังจะขึ้นมา หากินปุ๋ยอยู่ข้างบนนะครับ นี่แหละคือ ทำไมบ่าวซนนะครับ ถึงไม่กบไม่ถมเวลาใส่ปุ๋ยนะครับ จะโรยเลยนะครับเพราะว่ารากหากินปุ๋ยจะอยู่ข้างบนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนั้นคือหัวนะครับ มาดูหัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่โตนะครับ แต่รากดกนะครับรากดกรากดกนั้นจะเป็นหัวดกต่อไปนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน ใบเยอะนะครับใบเยอะถ้าเรา ตัดใบให้นะครับตัดใบพวกนี้ออกนะครับ ให้มันโปร่งนะครับหัวก็จะโตนะครับท่านผู้ชม นี่ใบเยอะเราก็ออกวันนี้นะครับให้มันโปร่งนะครับ หัวก็จะไม่โตนะครับถ้าใบเยอะๆที่ ไม่มีแสงลอดผ่านนะครับ นี่รากเยอะนะครับรากเยอะเดี๋ยวก็เป็นหัวนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวก็เป็นหัวนะครับ หลังจากห้าเดือนขึ้นไปแล้วมันก็จะเริ่มเป็นหัวนะครับนี่ ประมาณได้นะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับกับการ เราตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัวนี้คือเหลืองตีนเต่านะครับ เมื่อโล่งนะครับ ก็จะทำให้หัวนั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับท่านผู้ชม ก็เทคนิคดีๆนะครับที่นำมาแชร์นะครับ ที่แชร์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ พิสูจน์หัวมันให้ท่านเห็น อีก นะครับสำหรับเหลืองตีนเต่าเจ้าตำรับนะครับท่านผู้ชม เจ้าตำรับหัวยาวใหญ่ดกนะครับ เหลืองตีนเต่าแต่ไม่ต้านทาน เพลี้ยนะครับ และก็ แล้ง กระทบอย่างมากนะครับถ้าหากแล้งนะครับ แล้งนั้นจะอ่อนแอนะครับท่านผู้ชม แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านก็ อดใจรอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ